สวัสดีค่ะ วันนี้ พาเข้าสวนผักนะคะ เป็นสวนผัก ผสมผสานที่เราทำไว้กินเองนะคะ นี้มารดน้ำ บวบค่ะ บวบกำลัง เนี่ยขึ้นค้างเลย เป็นบวบเหลี่ยม แล้วก็มีถั่ว ฝั่งนู้นก็คือถั่ว นี่บวบอันนี้มันตายขึ้น มะเฟืองค่ะ อันนี้คือลูกมะเฟือง เต็มเลย ต้นนี้มันออก ทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ค่อยได้กินหรอก นกมันก็มาเกาะกินกันมั่ง แบ่งกันไปเนาะ เนี่ยค่ะ ให้นกมันอยู่ ที่สวนที่บ้านจะมีแต่เสียงนก ชอบนกด้วย เช้ามาเย็นมามันจะเสียงนกขัน นี่ค่ะมะเฟือง บวบกำลังขึ้นค้างตาย ผักกาดขาว ลุงเอาขี้แกบมาโรย ผักบุ้งเรากินได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเด็ดผักบุ้งด้วย นี่เป็นต้นโสม ผักสเกียกำลังขึ้น ต้นหอมเราตัดกินไปละ เพื่อนๆคะ แม่ตะวันจะมาแนะนำ นี่ค่ะ ยอดบวบ เวลามันขึ้นค้างมาอย่างนี้นะคะ เราตัดมันเลยนะ นี่ค่ะ ตัดมันแล้วเดี๋ยวมันจะแตก แตกแล้วทำให้ลูกดก แล้วมันก็ไม่เลื้อยไป ยาวนะคะ มันจะไม่เลื้อยไปทั่วน่ะ แล้วมันจะแตกมาเป็นพุ่มเลยแล้วลูกจะดกด้วยเนี่ยค่ะ ตัดไปเลย พืชที่เลื้อยด้วยเถาตัดยอดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมา นี่ตัดไปเลยแล้วมันจะแตกขึ้นมาอีก พืชพวกนี้ จะแตกขึ้นมาดกเลย เป็นพุ่มเลยค่ะ ถั่วเหมือนกัน ถั่วอยู่ฝั่งนู้น นี่ ได้ขึ้นต้นอันนี้ ต้นมะเฟืองตัดมันเลย นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดนะ เถาจะยาวแล้ว ยาวไปทั่ว ลูกไม่ค่อยดก ตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ดูถั่วฝั่งนี้กัน นี่ถั่วเหมือนกันค่ะ ถั่วเนี่ยจะแตกพุ่มดีเลย แล้วลูกจะดกด้วยค่ะ ตัดไปเลย ตอนนั้นแม่ตะวันปลูกถั่วไว้แถวหนึ่ง เก็บขายซะ มันก็จะหยุดมันจะไม่ยาวไปทั่วมันจะแตกเป็นพุ่มนะคะ เนี่ยค่ะวิธีง่ายๆ แค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะฉีดฮอร์โมน เราจะทำยาฮอร์โมนเนาะ ให้ดูไว้ฉีดผักฉีด ชะอมเราจะเก็บผักบุ้งกันค่ะวันนี้จะ ผัดผักบุ้ง ตรงนั้นก็เป็นแปลงผักกำลังขึ้นคะน้ากำลังขึ้นค่ะ คะน้าสเกียะผักขม ให้เพื่อนดูลูกอันนี้ มะยมมันยังไม่โต เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เป็นมะยมจืด ไม่เปรี้ยวนะคะ เขาว่าล่างเป็นยาอะไรเก็บมันไว้เนี่ยลองกินดูให้ กินให้ดูเลย นะ จืดสนิทเลยค่ะ ไม่มีเปรี้ยวเลยจืดมาก มะยมต้นนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะผักบุ้งของเรา เราใส่ปุ๋ยพรวนดินไว้แล้วเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเด็ดแล้วเดี๋ยวเราจะทำยาฮอร์โมนฉีด เด็ดวิธีเด็ดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเสียงดังเปาะเปาะเลยอ่อนไหม เนี่ย เด็ดไปเลยค่ะเราจะกินแค่ไหนเราก็เด็ดไป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกเราจะไม่ต้องไปถอนรากถอนโคนมาลองนะคะ เราเด็ดไปมันก็แตกขึ้นมาให้เรากินอีก ผักบุ้งเนี่ยค่ะปลูกในกระถางก็ได้นะคะเพื่อนๆที่ไม่มี ที่เนาะปลูกในกระถางได้ กระถางเล็กๆเราก็ได้กินแล้วค่ะผักบุ้งปลูกง่าย เนี่ยปลอดสารพิษด้วย อันนั้นเป็น ผักกาดขาวมันยังไม่โต อันนี้ผักบุ้ง เราจะไปผัดกินค่ะเย็นนี้ งามไม่เอ่ยเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเหมือนต้นหอมเหมือนกันแม่ตะวันปลูกไว้ตรงนั้น เวลาจะกินก็มาตัดใบมันนะ แล้วหัวมันก็กำลังโผล่ขึ้นมาอีก เราทำพืชสวนครัวไว้กินเองเนาะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาอีกนะคะเนี่ย แตกขึ้นมาอีก เดี๋ยวไปเด็ดฝั่งนู้นกัน ตรงนี้เป็นแฟงค่ะเพื่อนๆรู้จักต้นโสมไหมคะ เนี่ย ต้นโสม เวลาต้ม หรือไปผัดน้ำมันมันจะเป็น เมือกเมือกนิ่มๆแต่รสชาติอร่อย ไม่ขม กินกับน้ำพริก จิ้มแจ่วจิ้มอะไรได้หรือเราจะผัด ถ้ามันออกดอกมามันจะเป็นสีแดง ดอกมันจะเขาจะหักตรงยอดแล้วก็ไปผัด ไข่ก็กินได้สรรพคุณคือรักษาพวก โรคกระเพาะ แล้วก็กรดไหลย้อนเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ เนี่ยต้นโสม แปลกนะคะ ที่ตรงที่บ้านอยู่เนี่ยมันจะมีแต่ต้นโสมต้นยาขึ้นเต็มเลย ต้นโสมเราไม่ได้ปลูกนะคะ เต็มเลยเราก็จะ กินด้วย นะคะ เนี่ยถ้าเราจะกินเนี่ย เด็ดไป ตำพริก มะนาวนะ แล้วลวกน้ำมันหน่อยโอ้โหอร่อยค่ะ ต้นโสมถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักเนาะแต่ถ้า เคยเห็นขึ้นเนี่ยอย่าไป ถากมันทิ้งนะคะ เนี่ยสรรพคุณทางยา ย่าของลุงค่ะ เขากินแต่ต้นโสม เขาอายุ105 ปีนะคะเขาถึงได้เสียเขากินแต่ต้นโสมอะ แล้วเขากินพืชผักใน ที่เขาปลูกเองอะค่ะมะนาวเขาก็มาดอง กินกับข้าว ย่าของลุง เนี่ยโอ้ผักบุ้งอ่อนๆเนี่ยค่ะเด็ดเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ กรอบๆเลยเนาะ โอ้อร่อย ผัดเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะแตกใหม่สองของมันก็จะแตกใหม่ มาเด็ดผักบุ้งค่ะวันนี้ ผักบุ้งกัน ของสามวันมันจะแตกอีกนะคะ แล้วก็ปลูกแค่พอกิน ถ้าเราไม่ได้ปลูกขายแต่ถ้าใครปลูกขายนะคะมีที่ขาย ผักบุ้งเนี่ย20 วัน20 วันก็ได้ขายละถ้าเราอยากจะใช้เงินเนาะแต่ก่อน ถ้าแม่ตะวันอยากจะใช้ตังเร็วอ่ะ จะปลูกผักบุ้ง20 วันก็ได้ขายละ เนี่ยค่ะเป็นพืชที่ ปลูกง่ายแล้วก็หาเงินได้เร็วเลย นะคะถ้าใคร จะลองไปปลูกผสมผสานไว้ก็ได้ปลูกเป็น อาชีพก็ได้เนี่ยค่ะ แต่ปลูกเป็นอาชีพเราต้องทยอยปลูกเราจะไม่ให้ขาดเลยนะ เราจะได้มีตังค์ใช้ตลอด ลองทำกันดูนะคะ ใครที่รักการเกษตรเขาขอบคุณมากนะคะเข้ามาชม ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ